เอาละครับ สวัสดีครับ ผมตองตอร์ปิโดนะครับ ก็ คลิปนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเห็นถึง ความแตกต่างนะครับ ว่า ไอ้ของทองเนี่ยไอ้ประดับอินเนี่ยนะครับมันดีจริงไหมนะครับ แล้วมันคุ้มค่าไหมที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็ตอนนี้ผมตีบวก4 2ชิ้นแล้ว เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูว่าระหว่าง บวก4ของทองกับของขาวบวก6นะครับ อันไหนเนี่ย มันแรงกว่ากันนะครับ โดยอันนี้ผมจะใส่เป็นเซตแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลอง test ดูนะครับ โดย test กับ บอสกบนะครับโทสนะครับ ปึ๊บอันนี้เวล7เนาะ3 2 3 3 5 8 2 5 3 3 5 8 2 5นะครับ3 3 5 8 2 5 3 3 5 8 2 5 3 3 5 8 2 5โอเค จบเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือของขาวนะครับ บวก6เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเป็น ของทองบวก4นะครับ แล้วก็เปลี่ยนทาริสเป็นยันดูนะครับ เอาละครับผมก็สืบทอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น ตุ้มหูอินนะครับของทองบวก4 2ชิ้นเลยนะครับ แล้วก็เป็น talisman เป็นยัน แล้วก็ใช้ Lightning Bolt Level 7 เท่าเดิมนะครับ เพราะว่าค่าลดลายมันจะ ได้ที่ Level 7 เท่ากันพอดีเลยนะฮะตรงนี้นะครับ เพราะว่าพอเลเวล8ปุ๊บ มันจะ มี cast time เพิ่มมา 0.4 นะครับ ก็ เดี๋ยวที่ level 7 เท่ากันก่อนนะครับ อันนี้ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นภาพ damage ก่อนนะครับว่า มันได้ประมาณไหนนะครับ ถ้าใส่ของแบบนี้นะ ส่วน stat ก็ <coughs> ก่อนหน้านี้ก็คือ MATK ประมาณ 11,000 นะครับ อันนี้ก็เพิ่มมาประมาณ 2,000 เป็น 13,000 นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดู damage กันนะครับ ปึ๊บ299191 299191นะฮะ299191 อันนี้ก็จะเป็นของทองเห็นว่ามันจะเบากว่าถูกไหมฮะ ของทองบวก4ที่บวก4เนี่ย เบากว่านะครับ ที่บวก4เนี่ยเบากว่า แต่เดี๋ยวผมจะ ไปพยายามตีให้มันได้บวก6 2ชิ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเอามา test กันดูอีกรอบหนึ่งว่า บวก6ของขาวกับบวก6ของทองนะครับ มัน อะไรจะแรงกว่านะครับ แรงกว่าเดิมแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทีนี้นิดนึงนะครับก่อนที่เราจะตีเนี่ย ผมแนะนำให้เราเนี่ย เก็บ stamina ไว้หลอมนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เป็น สายเติมนิดหน่อยเหมือนผมอย่างเงี้ยก็คือแนะนำให้ ไปซื้อพวกเนี้ยมาหลอมดีกว่านะครับมันจะถูกกว่าด้วยนะครับอย่างเช่นไอ้เจ้าหินอันเนี้ย Enrich อันเนี้ยนะครับมันจะในตลาดประมาณ 13,000 นะครับแต่ถ้าเราคำนวณจากวัตถุดิบที่ซื้อมาเนี่ยมันก็จะเหลือประมาณหมื่นนิดๆนะครับมันก็จะประหยัดไปได้อีกนิดหนึ่งนะครับ ก็เราก็จะได้เลเวลหลอมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ ซื้อวัตถุดิบเนี่ยมาหลอมนะครับแล้วเก็บ stamina เอาไว้นะครับมันก็จะช่วยประหยัดขึ้นมาได้อีกนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ ต่อมาก็เป็นสูตรตีบวก คือเห็นหลายคนเลยมีหลายสูตรมากเลยนะฮะที่ว่าเอ๊ะ เราควรจะ ใช้สูตรไหนดีนะครับก็อย่างแรกผมแนะนำอย่างนี้นะครับก็คือ ให้ไปเมืองที่มันตรงกับอาชีพเรานะครับ ก็อย่างเช่น เราสาย wizard ใช่ไหมฮะก็คือจะอยู่ที่เมืองกิฟเฟนนะครับเป็นเมืองแห่งเวทมนต์นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น assassin ก็โมล็อกใช่ไหมฮะ ถ้าเป็น อิสลูดก็ knight นักดาบใช่ไหมครับสไนก็พายอนนะครับ พีทก็พอเทล่านะครับมันมีโบสถ์อยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็พ่อค้าก็อัลเบต้า นะครับก็ไปเมืองที่มันตรงกับ สายอาชีพของเรานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็ สูตรต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการเขาเรียกว่า ตีของล่อนะครับก็คือให้ เอาของเนี่ยมาตีล่อไปก่อนนะครับ สูตรของผมเนี่ยคือ พอแตก2ครั้งเนี่ย ให้ตีของที่เราจะตีขึ้นไปเลยให้ตีของหลักเรานะครับเพื่อของล่อตีไปก่อนให้มันแตก2ที แล้วค่อยเอาของหลักตีขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ แหวนอันนี้นะครับเป็นของตีล่อนะครับ สูตรนะครับก็คือ พอแตก2ครั้งให้ตีของหลักขึ้นเลยนะครับ ใช้สูตรตีล่อนะฮะ อ่ะ ตอนที่1เราตีไปก่อนปุ๊บไอ้บวก1เนี่ยมันติดอยู่แล้วนะฮะ ต่อไปขึ้นบวก2ปึ้ง แตก1แล้วนะฮะ แตก1แล้วต่อไป แตก2แล้วนะครับแล้วก็มาตีของหลักนะครับ1 2 3ปึ้งเห็นไหมฮะ มันก็จะมีโอกาสติดเพิ่มมาอีกนิดนึงนะอันนี้ในความรู้สึกผมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไปตีล่ออีกทีนะครับ อ่ะมาอีกรอบนะฮะ สูตรนะครับลูปก็คือแตก2นะครับแล้วก็ไปตีของหลักนะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะฮะ ปึ๊บ อันนี้ติดแล้วก็ไม่นับถูกไหมฮะ ปึ๊บ แม่มันติดดีจริงๆง่ายของล่อเนี่ย แตก1แล้วนะฮะ แตก2ปุ๊บ ยัดของหลักปึ้ง เป็นไงฮะสูตรผม <laughs> บวกของอีก1ชิ้นแหละเดี๋ยวอีก1ชิ้นนะฮะ มาต่อกันอีกข้างนะครับ ปึ๊บเอาของล่อก่อนนะครับ ปึ๊บ แม่มันติดดีจริงๆนะ เดี๋ยวผม เปลี่ยนของดีกว่า เพราะว่าเวลามันขึ้นบวก3มันจะใช้ของเยอะถูกไหมฮะ ปึ๊บ เอานี้แทนอะไรกัน ปึ๊บตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แตก1แล้วนะฮะ แตก2ปุ๊บ ยัดของหลัก ปึ้ง อายา แตกแล้ว เราต้อง เชื่อมั่นนะครับ แตก1แล้ว เอาใหม่ ปึ๊บ นี่มันติดดีจริงๆนะ มีอีกไหมของเหลืออีกไหมวันนี้ไป ปึ๊บ ของล่อของล่อ ป่า แตกหนึ่งละ มันมาติดนะ มีของไหมมีของอีกไหมมีของอีกไหม ตึ๊ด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  เอายันเหรอแต่ยันมันไว้สืบทอดเอาใหม่ เอานี้แหละ แตกหนึ่งละ แตกสองปุ๊บ ยัดของหลักขึ้นบวก5ไป แตกจ้า เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวลองย้ายแนวดู ทำไม อากาศมันเริ่มร้อนๆแล้ววะฝนก็ตกแล้วเนี่ย เอามา เราต้อง เชื่อมั่นก่อนนะครับ ของล่อของล่อ ของเราเฮ้ยสลับไปอันนี้บ้างดิ ปึ๊บ แม่งดันติดอีก ดันติดอีก แตกหนึ่ง แม่มันดันติดอีกเว้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยหรือมันติดอย่างนี้ลอง ตีสดเลยไหม ลองตีสดไปสักดอกดิ ปึ๊บ เอ้ยบวก5เลยเว้ย สวยสวยสวยอีกทีนึงไปจบจบ โอ้โหไม่ติด เกือบร้องแล้วเมื่อกี้เกือบร้องแล้ว เกือบร้องแล้วเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมไปซื้อของก่อน มาอีกที แตก ติด โอ้ติดอีกถ้าติดอีกขึ้นเลยไป โอ้ ลดด้วย อ่ะมา ย้ายแนวก่อน มันน่าจะมีแนวให้เลือกเยอะกว่านี้นะ ไป เอาของล่อก่อนมา แตก สวยแตกที่ไอ้เหี้ยแม่งติดว่ะ ติดอีก โอ้เฮ้ยหรือมันมาหรือมันมา เดี๋ยวล้อมก่อน มาหรือมันมาหรือมันมาอารมณ์ยังได้อยู่ อีกที่ไปจบ แตก ดีนะใส่หินกันแตกครับถ้าใครตีของทองอย่าลืมใช้หินกันแตกนะครับ มันแพงครับผม อ่ะ มาอีกทีเปลี่ยนของล่อบ้าง มาเป็นช้าง แตกหนึ่ง มาแตกสองขึ้นอันลักจบไป ลดลงมาสี่ไอ้ซอด ใกล้ละ ใกล้ละใกล้จะได้เลิกตีละ อ่ะมา ต่อครับ ติดไป แตกหนึ่ง แตกสองตีของหลัก โอ้โหดีนะไม่ลดลงมาบวก3เนี่ย อ่ะ มา กลับมาที่แนวหนึ่ง Refine ตีของล่อไป แตกหนึ่ง แตกสองยัดไป บวก5แล้วอีกที่ไปจบ อยากจะตีทีเผลอแม่ มันรู้ทัน <laughs> มาอีกที หนึ่ง แม่งติดอีกที แตก ไม่พอ ไปเลย โอ้ย หน้าชาเลยอ่ะบวก6 2ชิ้นแล้ว อ่ะต่อไป ตอนแรกจะเป็นคลิป test damage ไปไปมากลายเป็นคลิปตีบวกใช่ อ่ะมาครับผม ก็ตรงตาม objective ของเรานะครับจุดประสงค์ของเราก็คือ เราจะมา test นะครับ เดี๋ยวไปที่สนาม training กันดีกว่า เอาละครับก็ หลังจากที่ไปตีบวก4ขึ้นมาเนี่ย MATK เนี่ยขึ้นมาอีก 2,000 นะครับก็จากตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่ที่ ประมาณตอนใส่ของขาวเนี่ย 11,000 นะครับ พอบวก4 2ข้างก็มาเป็น 13,000 นะครับแล้วก็พอบวก6 2ข้างมันก็ขึ้นมาเป็น 15,000 นะครับอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับว่า มันจะขึ้นมาเยอะแค่ไหนนะครับ ของเดิมนะครับก็ เดี๋ยวให้ดูของเก่าก่อน ของขาวบวก6 3 3 5 8 2 5นะครับแล้วก็พอมาเป็นของทองบวก4ก็2 9 9 1 9 1นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดู หลังจากบวก6แล้วมันเป็นเท่าไหร่นะครับ 354649 354649นะ354649354649ก็ ขึ้นมาพอสมควรนะฮะ พอมาเป็นของทองบวก6ใช่ไหมฮะ มันก็จะขึ้นมาเป็น354ก็คือเพิ่มมาประมาณ 20,000 เลยเนาะ ผมก็ไปลองคำนวณมานะครับก็ มันจะแรงขึ้นเนี่ยประมาณ 5.6% นะครับประมาณนี้นะครับประมาณ 5.6% นะครับ ก็ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่คิดจะเล่นของทองนะครับ ก็แรงขึ้นมานะครับแรงขึ้นมาประมาณ 5.6% แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมยัง ออฟแมวไม่สุดนะครับแล้วก็อาวุธเงาก็ยังน้อยอยู่นะครับอินมันก็ยังน้อยเองก่อนที่จะมา ใส่อันเนี้ยฮะอินผมจะประมาณ400 กว่าๆนะครับก็ ถ้าจะดันให้มันมากกว่านี้ก็คือต้องออฟอินให้มันเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นอาวุธอะไรเงี้ยฮะก็ยังดันต่อได้ใช่ไหมฮะ พวกอินอะไรต่างๆนะครับก็ได้จากออฟแมวอะไรเงี้ยครับก็ เดี๋ยวดันเพิ่มมันก็จะแรงขึ้นไปนะครับก็ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ มีสูตรตีบวกให้ด้วย <laughs> ไม่รู้ว่า ใช้ได้หรือไม่ได้นะครับก็ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับแล้วก็อย่าลืมไปตีเมืองที่มัน ตรงกับอาชีพของเรานะครับวิสาดก็ไปกิฟเฟนใช่ไหมฮะ นักดาบก็ไปอิสลูดนะครับ assassin ก็ไปโมล็อกครับ พ่อค้าก็ไปอาเบต้านะครับแล้วก็ตีดก็ไป คอนเทล่าอายอนก็ของสไนนะครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ ถ้าชอบถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ